ครับ ช่วยอธิบายโปรเจกต์ให้ฟังหน่อยครับ
โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแบบจำลองร้านทองนะครับ
ครับ
แล้วก็คือประตูทางเข้ากับทางออกจะแยกกัน
ครับ
ครับ แล้วอันนี้คือจะสาธิตทางออกให้ดูครับ ก็คือ
ครับ
ประตูทางออกก็จะมีให้สองประตูก็คือคนละคนลูกค้าต้องเข้ามาเข้าได้ทีละคนนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อเปิดประตูนี้ปุ๊บก็ต้องปิดประตูนี้ถึงจะเปิดประตูนี้ได้
อืมโอเค
สาธิตให้ดูนะ ก็คือเมื่อลูกค้าเดินเข้ามานะครับ
ครับ
ลูกค้าต้องกดปุ่มนี้
ครับ
ครับแล้ว
อันนี้เพื่อเข้าร้าน
ครับเพื่อเดินเข้าร้านแล้วประตูนี้ก็จะล็อกจะเห็นว่ามีไฟสีแดงอยู่ ก็คือ
อ๋ออันนี้
ประตูฝั่งนี้จะล็อกอยู่
นี่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าประตูล็อกอยู่นะครับโอเค
ครับผมแล้วเมื่อลูกค้าปิดประตูปั๊บ
อ่า
อ่า ล็อกนี้ก็จะหยุดแล้วเมื่อลูกค้าให้เปิดประตูประ
โอเค นี่คือจะออกร้าน
ก็คือจะออกออกมาทางนี้ได้
อ๋อ โอเค
ก็คือประตูฝั่งนี้ก็จะล็อก คือเมื่อเปิดประตูนี้ประตูฝั่งนี้ก็จะล็อก
โอเค
บัก
ครับผมก็คือเข้าร้านก็ต้องมีสองขั้นตอนนะครับแบบนี้ RFID นี่เอาไว้เพื่ออะไรนะครับ
RFID เมื่อคนร้ายขโมยทองโดยทองทุกเส้นจะติด RFID ไว้เห็นไหม
อ๋อ ทองทุกเส้นติด
ครับ
RFID ไว้ครับ
ก็เมื่อคนร้ายถือทองวิ่งออกมา
ครับ
แล้วผ่านประตูตัวแรกไป
ครับ
ครับ แล้วก็มาถึงปุ๊บเข้ามาในนี้ครับ
อ่า นี่คือเจอ
คือเจอแล้วก็
ส่งเสียงร้อง
จะล็อกทั้งสองฝั่งเลยทำให้คนร้าย
โอ้ล็อกสองฝั่งคนร้ายก็จะติดอยู่ตรงนี้ไม่สามารถออกไปได้
ครับผม
อ๋อ โอเค ครับผม ขอบคุณมากครับ